มื้อนี้มาหาอยู่หากินนะครับ หากิน ขัวหอย ขัวหอย เป็นได ได้จักหน่วยแล้วนี่ ฮะ เพียวสิได้มาโชว์ดู
ไม่พอดู
นี่คืออีหล่านะลูก
ไหนเอามาโชว์หน่อย นี่หอยนะครับ หอยธรรมชาติ โอ้ นี่ได้หลายได้ครับ เออ โห หอย หอยจูบนะครับ หอยจูบนะครับ มื้อนี้ได้หลายแล้วนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ หอยจูบนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ มีกะปูนำนะครับ กะปู นี่กะปูนะครับ ปูนา ปูนา อยู่กับน้องเพียวๆ นะครับ วันนี้มาหาหอย หอยธรรมชาติ มีหลายนะครับ นี่เป็นคลองนะครับ หอยมันลงมาในคลองครับ เวลาน้ำแห้ง น้ำแห้งก็มีหอย หอยจูบ เอาไปแกงใส่อันขี้เหล็กนะครับ แกงใส่ขี้เหล็ก ใส่หนังเค็ม
ไปสูง
วิถีบ้านเฮานะครับ หากิน หากินตามคลอง ตามหัวนานะครับ หัวนา ตามไร่นา อันนี้ก็เป็นนาข้าว นาข้าว เกี่ยวข้าวไปนำหางมหอยนะครับ กินเที่ยง อันนี้วิถีของคนบ้านหนองแต้นะครับ วิถีชุมชนคนบ้านหนองแต้ พี่น้องบ้านเฮาที่อยู่กรุงเทพฯ นะครับ อาจสิบ่เคยเห็นนะครับ วิถีบ้านเฮา อันนี้ของกินเที่ยงก็บ่ได้ซื้อนะครับ กำไรดีนะครับ กำไรดี อยู่ได้ ไม่ต้องดิ้นรนนะครับ ข้าวก็มีกินนะครับ ข้าวในนา ปลาอยู่ในน้ำนะครับ มีข้าวมีปลา ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านหนองแต้ ก็นี่เป็นวิถีชุมชนนะครับ วิถีชุมชนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ใครอยากเบิ่งคลิปแบบนี้นะครับ เรื่องราวดีๆ ชีวิตอบอุ่นนะครับ ชีวิตครอบครัวหลังเกษียณนะครับ นี่ก็น้าขวัญนะครับ เพิ่นก็ทำงานโรงงานนะครับ อดีตเป็นสาวโรงงานนะครับ อยู่ประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับ ทำงาน อันนี้เพิ่นมาใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ เกษียณก็ 55 ปีนะครับ ได้เงินประกันสังคมแล้วนะครับ ได้เดือนจักบาทครับ เงินประกันสังคมนะ
เดือนละ 2,300
เออ 2,300 นะครับ ใครที่ทำงานนะครับ ได้ประกันสังคมก็อายุครบ 55 ปีก็จะมีค่าตอบแทนนะครับ ค่าตอบแทนของประกันสังคมนะครับ ทุกเดือนนะครับ
75
ทุกเดือนนะครับ เพิ่นก็
ยังได้ 2,000
เพิ่นก็ได้แล้วนะครับ เงินประกันสังคมนะครับ นี่เป็นสวัสดิการนะครับ ของประกันสังคมนะครับ อันนี้มาใช้ชีวิตนะครับ หลังเกษียณทำงานมาเหิง นี่มาถือว่ามาผ่อนคลายนะครับ มาใช้ชีวิตบั้นปลายนะครับ หลังเกษียณอายุราชการ เกี่ยวข้าวไปนำนะครับ งมหอย หาหอยนำนะครับ ได้เบิ่งเรื่องราวดีๆ นะครับ ลมก็เย็นๆ นะครับ มื้อนี้สู่หน้าหนาวแล้ว
เนาะ
หนาวลมที่เรณูนะครับ ที่มาก็มีนะครับ เพลงเฮา หนาวลมที่เรณูนะครับ ถ้าไผคิดบ่ออกนะครับ คิดบ่ออกก็คิดถึงเพลงนะครับ หนาวลมที่เรณู <laughs> หนาวลมที่เรณูก็มีที่มาจากอำเภอเรณูนครนะครับ หรือว่าเมืองเว้นะครับ ฮะ อันใดนะ <laughs> อันนี้ก็แม่พระเอกใหญ่นะครับ แม่พระเอกใหญ่ เอกพจน์ พระเอกใหญ่นะครับ พระเอกใหญ่ เอกพจน์ราศีมังกรนะครับ พระเอกใหญ่เพิ่น <laughs> ครอบครัวศิลปินนะครับ ไปเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยนะครับ เฮฮา สายเฮฮานะครับ สายเฮฮา
ไว้ต้นข่าวได้แนวไผ
เออ สายเฮฮานะครับ
เบิ่งเพิ่นไปเต้นไปรำเนี่ย เห็นบ่ เรียกว่าสายเลือด
ครับ สายเลือดมันก็มีนะครับ แนวไก่ตีก็เป็นไก่ตีคือเก่านะครับ แนวหมอลำก็เป็นหมอลำนะครับ แนวชาวนาก็เป็นชาวนานะครับ พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามหนุ่มนครไว้นะครับ ใผจะเจอเรื่องราวดีๆ อยากมีคลิปม่วนๆ เฮฮานะครับ คลิปร้องคลิปลำ ก็กดติดตามหนุ่มนครไว้นะครับ ช่องใหม่ของหนุ่มนครนะครับ บ่าวภูนะครับ บ่าวภูหนุ่มนคร วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ มาด้วยใจอย่าใส่หน้ากากนะครับ แต่ถ้ามาเพื่อจากอย่าฝากหัวใจ ชีวิตคือข้อสอบนะครับ คำตอบคือโชคชะตา สวัสดีครับ